สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเก้าข้อหกกันค่ะ ซาอูลก็ทรงฟังเสียงของโยนาธาน และซาอูลจึงปฏิญาณว่า พระเจ้าทรงพระชนม์อยู่แน่ฉันใด ดาวิดจะไม่ต้องถูกประหารชีวิตเลย เมื่อซาอูลเริ่มมีความกลัวดาวิดและเริ่มมองดาวิดเป็นศัตรู ซาอูลก็คอยหาโอกาสที่จะฆ่าดาวิดเสมอจนโยนาธานบุตรชายของท่านต้องห้ามปรามและขอร้องท่านให้เลิกความคิดที่จะฆ่าดาวิด และซาอูลนั้นด้วยความที่รักโยนาธานก็เกิดอาการกลับใจรับปากกับโยนาธานว่าจะไม่ประหารชีวิตของดาวิด แต่การรับปากครั้งนี้ซาอูลอ้างถึงพระเจ้าด้วยตั้งใจว่าพระเจ้าจะทรงเป็นพยานการปฏิญาณครั้งนี้ การกระทำของซาอูลเราทุกคนที่เรียนพระคัมภีร์จะทราบว่าเป็นการกลับใจรับปากชั่วคราว ไม่มั่นคงในการกลับใจจริง นี่เป็นบทเรียนที่เราต้องใคร่ครวญตนเองให้ดี อย่าเป็นเช่นซาอูลในตอนนี้ เราหลายคนเรียนรู้ว่าในยุคนั้นพระวิญญาณของพระเจ้าจะไม่สถิตถาวรในคนใดคนหนึ่ง ก็ตีความว่าการกลับไปกลับมาของซาอูลนั้นอาจจะเป็นเพราะพระวิญญาณไม่ได้สถิตอยู่ ซาอูลก็อยากฆ่าดาวิด แต่เมื่อพระวิญญาณสถิตอยู่ก็กลับใจไม่ฆ่าแล้ว ถึงขนาดตั้งปฏิญาณโดยอ้างองค์พระผู้เป็นเจ้าเสียด้วยซ้ำ ความจริงจะเป็นเช่นไรไม่มีใครทราบชัด แต่สิ่งที่เราเรียนรู้จากการอ่านพระคัมภีร์ที่ยกมานี้ก็คือ การกลับไปกลับมาของซาอูลคือธรรมชาติบาปชนิดหนึ่งที่มีในมนุษย์ทุกคน แม้เราทุกวันนี้จะเรียนรู้ว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในตัวเราทุกคนแล้วนั้น เรายอมรับหรือไม่ว่าบางเวลาเราก็หันไปสนใจบาปอยู่บ่อยครั้ง จนต้องกลับใจกันวันละหลายรอบทีเดียว ขอให้เรามองเห็นความจริงข้อนี้และระวังตนเองให้ดี อย่าปล่อยให้ธรรมชาติบาปเข้ามามีอำนาจเหนือเรา จนเราพลาดต่อบาปนั้นเลย ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน